สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับช่อง DumpDumpy Channel กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ เราก็จะมา Review แล้วก็พูดคุยนะครับหลังการใช้งาน 1 เดือน กับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับผม MSI Vector 16 HX AI A2XWHG-253TH นะครับผม จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ ครับเพื่อนๆสำหรับในหัวข้อแรกนะครับ เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของอัปเดต MSI 16 HX AI ในรุ่นต่างๆกันนะครับ คือนี้ก็ผ่านมาประมาณ 1 เดือนแล้วที่ตัวรุ่นนี้ออกเนาะคราวนี้ เราก็จะมาเช็คกันบ้างว่าปัจจุบันเนี่ยในตลาดเนี่ยนะครับ มีรุ่นต่างๆอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ รุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ผมขอยืมตัวของเจ้านี้นะครับ เจ้า Advice มาเนาะนะครับผม ก็มันก็จะมีโน้ตบุ๊กหลายอย่างเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาโฟกัสในส่วนของตัว Vector HX นะครับผมตัว Vector เนาะ รุ่นแรกเนาะที่เราจะดูกันก็คือตัว Vector 18 HX เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัว 18 นิ้วนะครับผมก็เป็นสำหรับเครื่องใหญ่เนาะ นะครับผม ราคาก็จะเป็น 94,990 เนาะ นะครับผมตัวสเปคเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็คือเข้าใจว่าสเปคเนี่ย จะได้ CPU เป็น Ultra 9 275HX นะครับการ์ดจอเป็น 3070 Ti SSD 1 T แล้วก็ความจุ 32 GB นะครับผม รุ่นนี้ก็ราคาก็เกือบแสนกันเนาะแต่ว่าอันนี้คงจะเน้นในเรื่องของความใหญ่นะครับผม นะครับ อันนี้สำหรับผมก็เหมาะกับคนที่ต้องการจอใหญ่เนาะแต่ว่าราคาก็อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนเนาะตัวที่2เนี่ย ตัวเนี้ยตอนแรกเนี่ยผมกะว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าสนใจนะครับตัว HX 16 HX AI แต่ว่ามันเป็นตัวการ์ดจอ 5080 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ตัวเนี้ยนะครับผมก็คือจริงๆอ่ะถ้าที่ดูก็คือ body อะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเนาะ แต่แค่ขนาดจอมัน 16 นิ้วนะครับผม แล้วก็แต่ว่า CPU เนี่ยมันได้เป็น i9 275HX เนาะ แล้วก็ SSD 1 T แต่ว่า RAM เนี่ยก็ยังกักเหมือนเดิมเนาะเป็น 16 กิกเนาะแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันให้ 5080 ให้ 5080 เข้าใจว่าน่าจะ 5080 Ti เดี๋ยวขอดูกันนะครับ ได้ 5080 เนาะได้ 5080 มานะครับผม ก็อันเนี้ยมันก็จะ แรงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะ นะครับแต่ราคาเนี่ยมันก็ 84990 จริงๆอ่ะเล็งมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วก็คือราคาเนี่ยไม่ลงสักทีเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มอีกประมาณ 20,000 เนาะก็ขึ้นมา 84,000 แต่ได้ 5080 ซึ่งตัวคือที่มันน่าสนใจเพราะว่าในตลาดเนี่ยไอ้โน้ตบุ๊กเนี่ยของค่ายที่ปัจจุบันเนาะจะมี ASUS มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ASUS HP Omen หรือว่าตัว Gigabyte ที่ออกมาเนี่ยไอ้ตัว RTX 5080 เนี่ยคือของ MSI Vector 16 เนี่ยถูกสุดแล้วต่ำกว่าแสนที่เหลือเนี่ยเป็นแสนบวกหมดเลย แต่เนี่ยอยู่ที่ 84,990 เนาะ นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ 5080 ราคาถูกสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้แหละที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เล็งไว้แต่ว่าก็พอดีเกินงบประมาณไปนะครับผมก็เลยตัดออกนะครับเพราะนี้มันต้องไปเสียเงินอัพแรมเพิ่มเป็น32 กิกหรือมากกว่านั้นด้วยนะครับ ตัดออกนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้าเราก็มานั่งดูอีกว่ามีอะไร ตัว Stealth นี่จะเป็นเบาบางเนาะ ตัว Stealth เบาบางนะครับ Crosshair อันนี้ก็จะอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้จะเบาบางเหมือนกันเนาะแต่ว่าได้ 5070 นะครับ นี่ตัวนี้ที่เพิ่งเห็นมาใหม่เนาะ ตัว A2XWHG ไอ้รุ่นของเราเนี่ยที่เราทำ Review ที่ผมทำ Review เนี่ยจะเป็น 253TH เนาะ 62990 แต่เมื่อรู้สึกสัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเข้ามาดู เจอตัวนี้ไป ได้เป็น CPU Ultra 9 275HX นะครับ SSD เนี่ย1เท ถ้าเกิดรุ่นที่เราซื้อกันเนี่ยก็คือ 512 เนาะแล้วก็ CPU 255HX คือต่างกัน 3,000 บาทเนี่ย แต่ได้ SSD เพิ่มอีก 1 เท่า ถ้าเกิดในราคาตลาด อีก 512 เนี่ยก็ประมาณ 1,500 แต่ CPU เนี่ย 1,500 บาทไม่น่าจะได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดไปดูตามเว็บรู้สึกว่า CPU ตัวนี้จะต่างกันประมาณ 3,000 มั้ง100 เหรียญนะครับ ก็คือถ้าที่ดูเนี่ยก็คือไอ้ตัวเนี้ย บอกเลยว่าตัวเนี้ยคุ้ม ถ้าในราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับผม 3,000 บาทเนี่ย นะครับ ก็คือตัวนี้เนาะเนี่ยก็คือมันได้ CPU ไอ Ultra 9 ได้การ์ดจอเท่าเดิม 5070 Ti แต่ได้ SSD ความจุ1เทเนาะเนี่ยคือถ้าที่คือเพิ่งเปิดมาเจอ 2 สัปดาห์ที่แล้ว แล้วมาเห็นตัวเนี้ย ถ้าเลือกระหว่างตัวเครื่องเดิม 25 ตัว 253TH กับตัว 425TH เนี่ย อันเนี้ยบอกเลยว่าถ้าเจอก็จะมาซื้อตัวนี้ 425TH แล้วมันมีข้อแตกต่างกันอีกเพิ่มเติมนะครับ ก็คือครับแล้วก็ข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งนะครับผมสำหรับตัว 425 เนาะ กับตัว 253 นะครับผมนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ นี่นะครับ ตัว Network เห็นไหมครับ ตัว 425 ที่เป็นตัว Ultra 9 2755 275HX นะครับผมเนี่ยครับ ได้เป็น Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 แต่เครื่อง 253TH นะครับผมเป็น Wi-Fi 6 เองครับ แล้วก็ Bluetooth 5.3 นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งนะครับผม แต่ว่าจริงๆการใช้งานเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรหรอกนะครับผม แต่ว่าเนี่ยเราเพิ่มเงินมาอีกนิดนึงนะครับผม ได้ทั้ง SSD เริ่มต้นนะครับ เพิ่มขึ้น ได้ทั้ง CPU เพิ่มขึ้น Wi-Fi ก็เพิ่มขึ้นอีกนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าคุ้มครับผม เดี๋ยวกลับไปคลิปก่อนครับงั้นคือถ้าเกิดระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับผมด้วยสเปคเนี่ยแล้วก็ดูนะครับผม ถ้าดูเนี่ยก็คือตัวเนี้ยน่าไปกว่า เพราะว่า SSD 1 เท นะครับ ก็คือเหลือแค่อัพแรมหรือว่าจะเพิ่ม SSD อีก1 เทก็ได้นะครับผม แล้วก็มันก็จะมีโค้ด Intel ไว้ตัวนี้อีกเนาะไม่อยากจะบอกว่าถ้าลองไปกดดูนะ มันลดอีก 5,000 นะปัจจุบันนะเหลือ 60,000 เหลือ 60,000 นะรุ่นนี้นะไอเนี้ยเหลือ 57,000 นะครับ ก็คือบอกเลยว่าหลังหักจังๆโหหลังหักเสียดายอยู่เนี่ย ซื้อหลังเดือนหนึ่งนี้คุ้มกว่าเยอะเลยนะครับผม นะครับ ก็ ถ้าเกิดแนะนำนะ กลับมาแนะนำก็คือถ้าปัจจุบันจะซื้อตัวนี้มันก็โอเค ก็คือถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแหละ เบื้องต้นถ้าเกิดอยากไปแบบงบไม่ถึงจริงเนาะตัวเนี้ยนะครับผมแล้วก็ใช้โค้ดเนี่ยเหลือ 57,000 นะครับ ก็โอเคแหละนะครับ ก็โอเคละระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าอยากให้จบไปเลยเนี่ย CPU สุดนะครับผม SSD ให้มาเริ่มต้น1เทนะครับ ตัวเนี้ยใช้ลดโค้ดอีก 5,000 ก็ 60,000 เนาะก็โอเค นะถ้าพูดถึงนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหัวข้อถัดไปกันนะครับผม ครับในเรื่องที่2นะครับที่เจอนะครับผมก็คือพอดี เมื่อวันก่อนนะครับผมก็คือตัว MSI Center เนี่ยครับ เด้งมาให้อัปเดตนะครับเป็นเวอร์ชัน 2.0.554.0 เนาะคราวนี้พออัปเดตไปเสร็จแล้วครับผม ตัวโน้ตบุ๊กอะครับตัวไฟ LED backlight เนี่ยไม่ติดทำไงก็ไม่ติดนะครับผม คือมันจะติดตอนเปิดเครื่องพอเปิดเครื่องเนี่ยมันก็จะติด แต่ว่าพอเรากดคีย์บอร์ดปุ๊บมันจะดับเลยทำยังไงก็ไม่ติดนะครับผม ลองใช้ตัวโปรแกรมตัวฟีเจอร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์เช็คตรงนี้ครับ เราลองเช็คคีย์บอร์ดเนี่ยกดก็ fail นะครับผม fail นะครับผมเนี่ย fail อย่างนี้นะครับผม มันก็ fail นะครับผม คราวนี้ ก็เลยไปเจอวิธีแก้มาก็คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวที่ซอฟต์แวร์ MSI Center แหละ นะครับผม ก็เลยไป เจอไปอ่าน ในตัว ไป search ใน Google นะครับผมแล้วก็มันก็มีคน หาทำวิธีแก้มานะครับผม ก็คือ ลง MSI Center ใหม่ นะครับผมก็เลยไปเจอไอ้ตัว ลิงก์ว่าจะลงใหม่ยังไงเนาะ ในลิงก์นี้นะครับผม ก็คือว่าเขาก็คือให้เราดาวน์โหลดตัว Clean Center Master มานะครับ มันจะลบแบบละเอียดเลย เสร็จแล้วก็รีสตาร์ทเครื่องนะครับ พอเสร็จจากนั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปลง MSI Center ใหม่จากตัวMicrosoft Play Store นะครับผม พอลงใหม่เสร็จปุ๊บนะครับ ตัวปัญหาคีย์บอร์ดนะครับ ก็กลับมาปกติเลยนะครับ แต่ว่าพอเราลงใหม่เนี่ยพวกการตั้งค่าอะไรใหม่มันจะหายไปด้วยนะครับ ก็ต้องกลับมาตั้งใหม่ ก็ save config ไว้ด้วยนะครับผม หรือใครจะไม่อัปเดตก็ได้นะครับผมแต่ว่าอัปเดต ก็ดีครับผมเผื่อมันแก้ไขปัญหาอะไรเนาะ ในหัวข้อที่3ครับสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่นะครับผมเท่าที่ไปเก็บลองใช้งานแล้วนะครับผมถ้าสมมติว่าเราออฟฟิศดูอินเทอร์เน็ต YouTube นะครับผมจะอยู่ได้ประมาณ2ถึง3ชั่วโมง3ชั่วโมงนิดๆนะครับผม นะครับแต่ถ้าเกิดการเล่นเกมเนี่ยนะครับผม เกมแบบ AAA เลยนะครับผมอะไรเงี้ยก็จะน้อยกว่า 1 ชั่วโมงนะครับผมอาจจะสัก 45 นาที 50 นาทีนะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเรื่องการใช้งานนะครับผมก็จะเป็นธรรมดาของตัวโน้ตบุ๊ก gaming แหละนะครับ ในหัวข้อที่ 4 นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของเสียงพัดลมกับโหมดการใช้งานนะครับผม ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันแล้วก็อย่างที่ได้เคย Review ไว้เนาะว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้พัดลมเสียงอย่างดังมากเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผม สุดท้ายเนี่ยก็เลยไปจบที่ปรับที่โหมด balance ตลอดครับผมคือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเกมที่แบบ AA หรือเป็นเกมที่แบบคือแบบ frame rate เราถึงแล้ว เพราะส่วนตัวผมจะตั้งไว้ที่ประมาณสัก150 fps เนาะ frame per sec เนาะอะไรเงี้ยเปิด frame gen นะครับ DLSS ก็อาจจะเปิดอยู่ที่แบบมันจอมัน 2K อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราอ่ะก็เลยเปิด DLSS เป็นแบบ balance หรือ performance เนาะเพราะว่าแค่เนี้ยมันก็แบบ ละเอียดแล้วอะรอยหยักก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับผมแล้วก็ตั้งเฟรมไว้ที่150เนาะส่วนตัวเนาะเพราะฉะนั้นก็เลย มาจบที่เปิดโหมด balance เนาะถ้าได้เฟรมเท่านี้คือแบบพัดลม คือแบบเงียบ แบบ เล่นเกมมีความสุขเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ไหวจริงๆก็เฟรมไม่ไหวหรือว่าอยากดันกว่านี้ก็เปิดเป็น Extreme Performance ไปนะครับผมแล้วก็ปรับรอบพัดลมเอานะครับผมแต่ว่า Extreme Performance เนี่ยคือเสียงดังจริงนะ คือต้องปรับรอบเอาอย่างเดียวนะครับผม นะครับ ก็คือสรุปก็คือจบที่เปิด balance mode ซะส่วนใหญ่นะครับผม
สำหรับหัวข้อที่5นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องความร้อนสะสมเนาะ หลังจากที่ลองเล่นมาแล้วเนาะ ความร้อนเนี่ยมันจะมาอยู่บริเวณ บนแถบตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยจะร้อนนะครับแต่เราจะวางมือตรงเนี้ยมันจะไม่ร้อนเนาะเนี่ยมันจะมาร้อนตรงนี้นี่บริเวณเนี้ยบริเวณ CPU บริเวณพัดลม GPU มันนี่แหละครับผมนะครับ แล้วก็ ไอ้เจ้าพอมันมีความร้อนเนาะ นะครับ ก็คือเราอะ ต้องหาอะไร เราก็คือปกติเข้าใจว่าทุกคนทำอยู่แล้วแหละ ก็คือหาอะไรอะครับมาหนุน หรือว่าหาตัวพัดไอ้ตัวอะไรนะ แต่ ที่ตั้ง คอมพิวเตอร์อะครับผม ไอ้ตัวยกอะครับ ฐานยกอะ มายกให้โน้ตบุ๊กมันสูงขึ้นหน่อยนะครับผม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเคยแบบวางทาบเลย ไม่มีไอ้ตัวไม่ได้หนุนนะครับไว้อะ คือมันร้อนมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพ drop เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราหาอะไรมันหนุนให้มันมีช่อง แล้วก็ดูดระบายอากาศขึ้นไปเนี่ย ก็คือมันก็จะเย็นขึ้นนะครับ performance มันก็จะดีขึ้นเนาะนะครับผม ประมาณนี้ครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อต่างๆของวันนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับ ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทยอยตอบเป็นระยะระยะนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ